สวัสดียามเช้าครับทุกคน วันนี้วันที่ 4 มิถุนาแล้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาชม สวนบ้างนะครับ พาเด็กๆมาเดินเล่น หลังจากไม่ได้ออกมา ออกสวนตรงนี้มาหลายวัน เพราะว่า ฝนตกแฉะมากนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่า หญ้าขึ้นงามดีมากๆนะครับ นี่แทบจะคุมต้นมะม่วงแล้วนะครับ พอได้ฝน นะครับ ต้นไม้ก็ ดีนะครับ แต่ที่ดีกว่าก็คือ หญ้านะครับวัชพืชเต็มเลยนะครับผักบุ้ง เนี่ยก่อนที่ฝนตกเนี่ย ผมทำไปเกลี้ยงแล้วนะครับ คือเกลี้ยงเลยอ่ะ คือไม่มีแบบนี้เลยอ่ะครับ ฝนตกไม่กี่วันนะครับ มันแฉะมาก เราก็เลย ไม่ค่อยได้ออกมา เพราะว่า เราไม่ได้ปลูกผักเราก็เลยไม่ได้ออกมาดูทุกวันนะครับ เป็นไม้ยืนต้นและส่วนใหญ่นะครับ เป็น ที่เราปลูกไว้เพื่อรับประทานนะครับ เพื่อรับประทาน จะมีมะม่วงนะครับ มังคุด มะยงชิด กระท้อนอะไรประมาณนี้ครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องออกมานะครับ ยิ่งฝนตกเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ออกมาเลย ที่สำคัญคือมันเดินไม่ได้เลยครับ มันแฉะเพราะว่าดิน เรา เพิ่งลอกท้องร่องมาเนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่า เป็นร่องเดิมนะ คือไม่ได้ใช้แมคโครขุดร่องเนี่ยมันจะตื้นมาก คือมันจะตื้นเกือบเท่าหลังร่องเลย คือถ้าเราไม่ได้ขุดนะ ถ้าฝนตกขนาดนี้นะครับ มันจะท่วมไปแหละ สวนนี่จะท่วมไปแล้ว นี่ขนาดแบบขุดลึกนะ นี่ครับ น้ำยังปิ่มเลย อันนี้ดูดออกไป2รอบนะครับ ดูดออกไป2รอบ ก็ ช่วงนี้ฝนยังไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ ยังทรงๆอยู่ได้ แต่ที่สำคัญคือ พอหลังจากเนี้ย เราก็ต้องมาจัดการวัชพืชกันแบบเต็มๆเลย นะครับ เช้านี้ก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ เด็กๆก็มาเดินเล่น จริงๆแล้วก็ไม่ได้ค่อยอยากพามาเท่าไหร่ตอนนี้ เพราะว่า มันอาบน้ำไปแล้วไง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าได้โดดนะ ก็จะเลอะอ่ะ <laughs> เนี่ยครับมะม่วงฝรั่งก็งาม ตอนนี้ก็ที่สำคัญที่รออยู่ก็คือรอมะขามเทศเนี่ย นะครับ ปลูกไว้ปีกว่าแล้ว ครับ ได้กินไปฝักเดียวเอง <laughs> ยังไม่ได้กินเลย แต่ฝักที่กินนะ คือหวานมากอ่ะ หวานถูกใจเลยอ่ะเนี่ย แต่ก็ยังรออยู่เนี่ย นี่น่าจะหมดหน้าไปแล้ว แต่ได้ผลมาแบบยังงามเลยครับ มะม่วงนี่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ แก้วขมิ้นกับมะม่วงเบาใต้ นะครับ ที่เน้นๆนะครับ นี่ครับเนี่ยดูดิ ลูกสาวนะครับอีกตัวหนีไปสวน ข้างนอกแหละนะครับ คือกลัวฝนนะกลัวฝนมากๆอ่ะ กลัวฟ้ากลัวฝนเสียงดังมากแต่เวลา อย่างเงี้ยไม่กลัวนะจะออกโอ้โหออกไปไหนวิ่งเข้าป่าเข้าดงไม่กลัว แต่เวลาฝนตกฟ้าร้องนิดนึงโอ้โหตัวสั่นงักงักงัก กลัวหัวใจจะวายเลย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ รู้จักเฟซนี้เป็นเฟซจริงนะครับเฟซจริงเพราะว่าเฟซเก่ายกเลิกไป นะครับก็เคลียร์ reset เฟซใหม่แล้วก็เปิด เฟซใหม่เลย ครับใครที่รู้จักเห็นชื่อนะครับเห็นหน้าตานะครับจำกันได้ก็ เข้ามานะครับทักทายขอเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เพราะว่า เราก็ยอมเสียผู้ติดตามไป 1,700 กว่าคนนะครับ เปิดเฟซใหม่เลยเพราะว่า เราก็ไม่รู้อะไรบ้างเราพูดอะไรไปบ้างนะครับหรือทำอะไรไปบ้างนะครับบางทีโพสต์ตั้งแต่สมัยเก่าๆเงี้ย ก็เคลียร์ reset ไปเลยนะ ก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่ ไม่สามารถเชิญได้นะครับ พัดพง เชิญเข้ากล้องไม่ได้อะ ไม่รู้ไปตั้งอะไรเปล่า ถังทองอย่าโดดนะลูก อย่าโดดนะต้องอาบน้ำนะ สิ่งที่กลัวเลยถังทองเนี่ยครับ ตัวลายๆของผมเนี่ย อ้วนก็อ้วนเลยนะกระโดดก็ไม่ค่อยพ้นร่องอ่ะเดี๋ยวโดดเดี๋ยวตูม ตอนนี้ที่ในส่วนที่มีได้กินบ้างแล้ว ก็มีกิมจู หวานมากแล้วก็ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ นะครับที่ได้กินแล้วแต่มีหงจ้วนเนี่ยหงจ้วนยังไม่ได้กินยังไม่ออก แต่หงเป่าสือนี่ลูกเยอะมากนะครับ แล้วตอนนี้ก็ มะม่วงงาช้างแดงนะครับกำลัง ออกช่อแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเพราะว่า ตอนก่อนนั้น น้ำดอกไม้สีม่วง ออกมาแล้ว หลุด แล้วก็น้อยนานะครับน้อยนางามมากนะแต่ยังไม่ออกลูกเลยออกไปลูกเดียวแล้วก็หลุดแต่ก็หวานนะครับ คือเพราะที่สวนเนี่ย เน้นเลยว่าไม่ใช้ปุ๋ย ยิ่งปุ๋ยเม็ดเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงนะครับเราไม่เอาเข้าเลยไม่ใส่เลย เราจะฉีดหลักๆคือน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยก็ไม่ได้ใส่นะพวกมะม่วงพวก อะไรเนี่ยไม่ได้ใส่เลย นะครับก็จะมีโรยมะนาวบ้าง ก็ตรงเนี้ยร่องเนี้ยสองร่องเนี้ยหนึ่งร่องนี้ครับแล้วก็ร่องนี้ยังว่างอยู่นะครับ ว่างอยู่ ก็จะเอามะนาวนะครับมาลงทั้งสองร่องเลย คือมะนาวก็ไม่ได้ทำเป็นสวนใหญ่แบบว่าเป็นสวนใหญ่แบบขายเยอะๆนะครับก็คือปลูกไว้เต็มร่องแหละ แค่นี้ ผมว่าน่าจะพอกินนะครับพอใช้ พอแล้วแหละนะ นี่กำลังปวดหัวอยู่กับหญ้าเนี่ยครับ เยอะมากขึ้นดีมากงามมากๆเลยแต่ตอนนี้นี่ที่กำลังรอนี่ก็คือมะพร้าวน้ำหอม ช่วงนี้ออกเยอะมากนะครับออกเยอะมาก อีกไม่กี่วันก็ได้กินแล้วหลายต้นเลย ในแค่นี้ก็พอกินแล้ว โหซื้อไปซื้อก็ทีนึงโคตรแพงอ่ะ แต่ก่อนเคยเจอลูกละ30 บาท สะอื้นให้นะครับ มะพร้าวลูกละ30 บาท พาชมบรรยากาศในสวนครับเด็กๆผมหายไปไหนหมดแล้ว เดี๋ยวพาลง เราเห็นแก้วขมิ้น อยู่ลูกหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยต้นนิดเดียวเอง เนี่ยลูก จะหลุดไหมเนี่ยได้ยังกินได้ยัง กินได้ยังเพื่อนๆกินได้ยังเนี่ย น่าจะได้แล้วนะ ลูกไม่น่าจะใหญ่ไปกว่านี้แหละ สวยจ้ะ ไม่เหมือนแก้วขมิ้นเลยนะออกมาทีนี่เหมือนมะม่วงหมูเลย นี่ก็นานแล้วนะ น่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวเด็ดเลย เด็ดกันสดๆนี่แหละไม่ได้ก็ว่ากันใหม่แต่ค่อยออกใหม่แล้วลูก เสร็จแล้วนี่ เข้ามาหนึ่งลูกแล้ว เนี่ยนี่เพื่อนๆดูดิดินแฉะมากเลย นี่คือน้ำมันซึมเข้ามาหลังร่องเลยนะครับเนี่ย โหนึกไม่ออกว่าถ้าตอนนั้น ไม่ได้ขุดนะ ป่านนี้นะท่วมแล้วก็ต้องดูดกันอุตลุดเลย เดี๋ยวไปเดินกิมจู เด็กๆลบ กิมจูโอ้ยอะไรช่วยผมกินไปซะแล้ว กระลอกแน่นอนนะครับ เพราะว่า โต๊ะสวนเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือก่อนที่ผมจะมาทำเนี่ยพ่อเขาปลูกกล้วยไว้หมดเลยนะครับกล้วยน้ำว้าเต็มเลย แล้วมันก็จะมีหวีที่สุกไหมผมก็จะปล่อย ตัดเครือที่มันล้มอะไรเงี้ยก็ให้กระรอกเขากินแต่ตอนนี้คือ มันโล่งหมดแล้ว คือมันโล่งหมดแล้วคือ เนี่ยดูดิเนี่ยกระรอก พอมันโล่งหมดทีนี้กระรอกก็จะไม่ค่อยมีอะไรกินแล้ว ทีนี้ก็ มีฝรั่งผมนี่ก็ น่าจะไม่พ้นกระรอก โอ้ดูดิหญ้าเพื่อนๆ ใคร พอว่าง มาดายหญ้ารับจ้างดายหญ้าไหมเนี่ย คือจริงๆแล้วการที่กำจัดวัชพืชอะที่เว้นถ้าเป็นวิธีที่ง่ายเลยเอาเร็วเลยอะก็คือฉีดยา นะครับฉีดยาแบบอย่างเร็วอะนะครับ แป๊บเดียวตายนะครับ เนี่ยผักบุ้งเต็มหลังร่องเลยนะครับ อย่างถนนที่ผมพาเดินออกไปอ่ะอบต.เขาก็มาฉีดนะ ฉีดเช้าขนาดฉีดเช้านะแล้วตอนบ่ายฝนตกหนักนะ มันก็ตายเร็วนะแต่ว่าเราอ่ะไม่อยากให้ ในสวนเรา มีพวกยา ที่เป็นสารเคมีนะครับโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้าเนี่ยมาตกค้างในสวนเราเยอะ นะครับ เราพยายามทำให้เราปลอดภัยเพราะว่า เรากินเองไง เราปลูกกินเองหลักๆอ่ะหลักๆคือเราปลูกกินเองเพราะนั้น เราไม่ได้ปลูกขายนะครับเป็น แบบเป็นธุรกิจเป็นสวนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เน้นผลผลิตว่าเฮ้ยมึงจะต้องแบบงามต้องสวย นะครับ เราเน้นกินเองนะครับ ถ้ามันเหลือเราถึงจะให้หรือว่า แจกจ่ายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ต้นหนึ่ง มะม่วง เพื่อนๆผ่านเข้ามาก็แวะ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตามฝากรับชมให้ด้วยนะครับเพราะว่า นี่เพื่อนๆโอ้โหหญ้า ปวดกระบาล แล้วเราก็ขยันด้วยเป็นชาวสวนที่ขยันมากๆอันนี้ จำไม่ได้มะม่วงแรดหรือเรื่องอะไรนี่ครับช่อเต็มเลย นะครับออกช่อเต็มเลย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นแรด ชอบกินมะม่วงแรกเคยฟังไหม นี่ครับ เนี่ยครับต้นมันโดนลมมันเอ็นผมไม่ได้ยึดไว้ ทีนี้พอต้นมันเอ็นแล้วอย่างเงี้ย ตอนแรกผมจะจับตั้งใช่ไหม แล้วผมไปดูคลิปที่เขาสวนที่เขาปลูกละมุด เขาบอกถ้าต้นไม้มันเอ็นนะครับ อย่าไปจับมันตั้งมันจะตายทันทีนะครับ ต้องปล่อยให้มันเอ็นไปเดี๋ยวลำต้นเขาจะ ปรับ ตั้งขึ้นเองนะครับแต่ถ้าเราไปจับดัดขึ้นมาเอาไม้ค้ำขึ้นมาเนี้ย เขาบอกตายแน่นอนนะครับก็เราก็เลยปล่อยไว้ นี่ก็ช่อเต็มเลยอุ้ยติดเม็ดติดลูกเพื่อน ดู อันนี้เป็นอะไรเนาะ โอ้โหแล้วก็จำพันไม่ได้นะครับนี่โอ้โหเม็ด ดกอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็น อะไรเดี๋ยวรอโตก่อน เขียนป้ายไว้แล้วก็ลืมแต่โตมันลอกกันหมดแหละ มันก็จะมีที่ร่องเนี้ยมันจะมีแรดเขียวเสวย นะครับประมาณเนี้ย แต่เนี้ยไม่รู้ว่า อะไรแน่ปลูกแล้วก็ลืม เฮ้ยแต่ดกดีอ่ะเพิ่งเห็นเพิ่งออกมาโอ้โหดกมาก น่าจะได้กินอยู่เนี่ยช่อเต็มเลยเนี่ยต้น นี่ครับสองร่องเนี้ย มะนาวตอนนี้แม่ตอนอยู่ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อพันธุ์มาปลูกก่อนหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ที่บ้านยุ่งๆนะครับกับ เจ้าแมวเหมียวนะครับป่วย คิดว่าไม่รอดนะครับแต่ก็รอดออกมาแหละ ก็เลยยุ่งๆยังไม่ได้ไปซื้อตอนนี้พอดีแม่ตอนไว้เดี๋ยวก็รอ ที่แม่ตอนไว้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นมะยงชิดเนี่ยมะยงชิด ก็ช่วงนี้ ต้นไม้มันจะมีชะงักไปบ้างเพราะว่าตอน ที่เราให้แมคโครเขามาขุดอ่ะคือต้นไม้เราอ่ะ มันเริ่มเป็นประมาณนี้แล้ว แล้วแมคโครเขาก็วิ่งเบียดบ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่างต้นเนี้ย เนี่ยครับต้นเนี้ยแมคโครก็เบียดจนเอ็นเลยตอนแรกนึกว่าจะตายแล้วก็ทำใจเอาไม่ตายครับ ทนทรหดมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ที่งามๆก็คือมะนาว นะครับมะนาวงามงามดีมากนะครับ ก็รอกันนะครับแป้นพิจิตร ตายกับเด็กๆนี่เปื้อนแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมต้องไปล้าง <coughs> ต้องไปล้าง ไป พอแล้ว มาเริ่มอ้วนเลยไหมดูสิ กลับทางเดิมลูก นี่ครับมังคุด มังคุด แต่อันเนี้ยที่จำได้น่าจะเป็นมะม่วงแรด แต่ก็มีงามๆอีกต้นหนึ่งคือมีละมุดเนี่ย ละมุดครับสวยงาม ใช้ได้เลย หญ้าเยอะมาก ก็เดี๋ยวพอตกลูก ไปกลับ ต่อ ตอนนี้พอเริ่มเดินได้ก็น่าจะ เริ่มที่จะ ทำความสะอาด สวนได้แล้วค่อยๆทำไปครับ ตามกำลังแรงที่มีนะครับ ถ้าจ้างก็ต้องใช้เงินนะครับใช้ปัจจัย สำหรับวันนี้ก็ จบการถ่ายทอดสด เดี๋ยวตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวไป ล้างตัว เจ้าสองตัวนี้ก่อนโหเลอะมากว่าเฮ้ยไม่น่าพาออกมาเลย สวัสดีครับทุกคน